แล้วเราจะพบกับสวรรค์อันอำไพดังทิพย์วิมานของพระองค์ เพราะหาแน่เช่นนั้นไม่ ถ้าหากว่าวันนี้ของท่านทั้งหลายเกิดเปลี่ยนใจไปเป็นอย่างอื่นและถ้าหากปีหน้าในวันแห่งอาชูรอท่านเกิดไม่มาร่วมมัจญลิสและท่านเกิดมีความรู้สึกเพี้ยนในใจ ผมคิดว่าวันนั้นท่านก็ผิดพลาดอีก ผมเองปีนี้เป็นปีแรกที่ผมได้มาร่วมกับท่านทั้งหลาย อินชาอัลลอฮ์ผมอยากจะให้ท่านทั้งหลายช่วยขอดุอาว่าโปรดอย่าให้เป็นปีสุดท้ายนั้นเลย ขอให้ผมได้มีโอกาสในการที่จะได้ตอบแทนคุณท่านศาสดาและอนุเบศให้มากกว่านี้ ผมเรียนกับท่านไซยิดสุไลมานตลอดเมื่อรู้จัก อลุนเบตว่า ท่านไซยิดครับให้ผมอ่านดุอาตรงไหน ที่อย่างน้อยที่สุด ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เป็นทหารของท่านอิหม่ามมะฮดีอะลัยฮิสสลามในวันนี้ แต่ว่าให้เป็นทหารสักครั้งหนึ่งในชีวิตแม้ว่าเป็นเพียงทหารเลวของท่าน ถึงแม้ว่าผมจะกลับคืนสู่อัลลอฮ์ไปเสียก่อน ทำอย่างไรที่จะให้ผมลุกขึ้นจับดาบจับหอกทั้งทั้งที่อยู่ในชุด กาฟะ ท่านไซยิดก็กรุณาบอกว่าจงอ่านดุอาดังนั้น ท่านทั้งหลายครับเรามาร่วมกันดุอาอย่างนั้นและขอพรอย่างนั้น และท่านทั้งหลายครับในคืนอันยิ่งใหญ่แห่งคืนนี้ เป็นคืนแห่งการให้ ไม่ใช่เป็นคืนแห่งการรับ ผมอยากให้ท่านทั้งหลายได้คิดว่านี่เป็นคืนของการให้ ไม่ใช่เป็นคืนของการรับ พวกเราทั้งหลายโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมทั้งโลกซึ่งมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าคน เราถนัดนักในเรื่องของการรับ แล้วเราไม่ถนัดในการให้นั้นเลย ท่านทั้งหลายจะสังเกตได้ว่า ประเทศในคาบสมุทรอาหรับ ถึงแม้ว่าเขาจะลักขโมยชื่อของ แผ่นดินท่านรอซูลไป แล้วก็ตั้งชื่อตามมหาโจร ใน การหากินตามทะเลทรายและมาสถาปนาตัวเองยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตาม เขาก็ไม่พ้นในการที่เป็นแค่สลัดในท้องทะเลทราย อัลลอฮ์ได้ทรงประทานอะไรต่างๆให้กับเขามากมาย ถึงกระนั้นเขาก็ยังถนัดในการรับ ผมเคยพูดอยู่เสมอท่านทั้งหลายครับตั้งแต่ที่ยังไม่อยู่ในร่มธงของอรุณเบศว่าผมเสียดายเนื้อ ที่ทำกุรบัน ในวันอีด ซึ่งมากมายมากเสียจนทั้งเขาต้องขนเนื้อไปทิ้งด้วยซ้ำแทนที่จะให้กับเด็กผู้ยากไร้ในทวีปแอฟริกา เขาไม่ทำท่านทั้งหลายครับเขาถนัด ที่จะให้ เขาถนัดที่จะให้ต่อเมื่อว่าเขาได้รับผลประโยชน์ เขาจะมอบเงินให้สร้างมัสยิดก็ต่อเมื่อบอกว่าสร้างมัสยิดได้ให้ได้ไม่มากแต่เงินที่ให้มาสร้างมัสยิดนั้นต้องเป็นของเขาคนเดียว มุสลิมผู้ศรัทธาในพื้นที่ร่วมสละไม่ได้เพราะเขาอยากจะเอาชื่ออันนั้นไปโอ้อวดต่อพระพักของพระผู้เป็นเจ้ากระมัง เขาคงคิดว่าพระผู้เป็นเจ้าเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย คงจะไม่มีความรู้ไม่รู้สากระมัง ท่านทั้งหลาย ผมขออนุญาตเรียนท่านทั้งหลายวันนี้สักนิดหนึ่งว่า ผมเอง เนื่องจากว่าศึกษามาในทางด้านนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเบื้องต้นผมก็ศึกษาในวิชาการศึกษาและก็วิชาเอกภาษาไทย ผมเรียนวิชาโทประวัติศาสตร์หลังจากนั้นผมก็มาต่อวิชารัฐศาสตร์ เมื่อต่อในทางวิชารัฐศาสตร์ผมก็ถูกบังคับเรียนปรัชญาเบื้องต้น ปรัชญาเบื้องต้นทั้งหลายท่านเชื่อไหมครับว่า เท่าที่ปัญญาขนาดผมจะพึงมี ปรัชญาต่างๆของเขาเหล่านั้นเอามาจากอิสลามเกือบทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งปรัชญาที่ทำให้ฝรั่งเศสเกิดการปฏิวัติ โดยนักคิดคนนี้ชื่อยังยักรุสโซ เขาลอกเอาไปจากอิสลามว่า มนุษย์แท้จริงเกิดมาสีขาว แต่เปลี่ยนเป็นสีอื่นเพราะสังคมทำให้เขาเปลี่ยนแปลไป จริงๆอันนี้บันทึกไว้ชัดเจนในอัลกุรอานว่าเราไม่เคยเปลี่ยนสิ่งใดของเจ้านอกจากตัวเจ้าเปลี่ยนตัวเจ้าเอง และผมพูดเรื่องอย่างนี้ถกเถียงกับอาจารย์ในมหาวิทยาลัยในระดับปริญญาโทจนกระทั่งอาจารย์ที่สอนผมในวิชานี้เถียงกับผมมาสองครั้งแล้วก็ประกาศณตรงนั้นเลยว่าในวิชานี้ คุณสมบูรณ์คุณได้เอ ผมไปเถียงอยู่ในข้อหนึ่งที่ชัดว่า ให้ ปรัชญาในเบื้องต้นบอกว่าของ ชาญดาวิน ที่บอกว่ามนุษย์มาจากลิงแล้วก็พัฒนามาเป็นคน ผมบอกอาจารย์ว่าถ้าผมรู้ว่าผมมาเรียนทฤษฎีนี้อีก ผมเสียเปล่าผมไม่เรียนดีกว่าเพราะผมเบื่อที่จะต้องนำมานั่งสลวาดลิง ท่านทั้งหลายครับเขาไม่เข้าใจว่าลิงก็คือลิงสัตว์ก็คือสัตว์มนุษย์ก็คือสัตว์สัตว์ไม่เป็นมนุษย์แต่มนุษย์เป็นสัตว์ได้ ท่านทั้งหลายครับคำว่ามนุษย์เป็นสัตว์ได้เห็นได้ชัดเจนเราเห็นสัตว์เดรัจฉาน ที่กูฟาประทานโทษเราเห็นสัตว์เดรัจฉานที่การบาลา เราเห็นเลวยิ่งกว่าเลวที่การบาลา เราเห็นมนุษย์ที่สุดโฉดชั่ว ยิ่งใหญ่กว่าความชั่วใดๆผมคิดว่าไม่มีอันใดอีกแล้วไม่มีตระกูลใดไม่มีเผ่าพันธุ์ใดที่จะเลวร้ายร้ายกาจและชั่วช้าเลวทรามเท่ากับบรรพบุรุษของยาซิด พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ผมคิดว่าท่านคงจะคิดคิดเหมือนเหมือนผมว่า หลายคนของทรราชในอดีต หลายคนของคนชั่วในอดีต เคยทำผิดพลาดอะไรหลายอย่างหลายเรื่อง เคยฆ่าคนเป็นผักเป็นปลา ฮิตเลอร์คนเดียวสั่งฆ่าคนเป็นล้านล้าน แต่ผม ไม่โทษ ฮิตเลอร์สักเท่าไหร่ เพราะในล้านนั้นฮิตเลอร์ได้ฆ่ามนุษย์เผ่าพันธุ์หนึ่งซึ่งมันเลวยิ่งกว่าเลวในหน้าประวัติศาสตร์ ฮิตเลอร์ฆ่ายิว เพราะ ฮิตเลอร์รู้ก่อนพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำไปว่านั่นคือเผ่าพันธุ์ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อพระผู้เป็นเจ้าและเป็นปฏิปักษ์ต่อศาสดาหลายศาสดา แต่นั่นเขาเหล่านั้นตั้งแต่ยุคของฟาโรห์มาจนกระทั่งในยุคของประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ยังไม่เคยมีใครพี่น้องที่กล้าฆ่าลูกหลานของรอซูล ไม่เคยมี ไม่เคยมีใครกล้าที่จะจับมือนั้นขึ้นเชือดคอหลานของรอซูล ไม่มีใครกล้าเอาดาบเอาไม้เท้าตบหน้าใบหน้าหลานของศาสดาที่ท่านศาสดาเคยจูบประทับใจฝังรอยในหลานของท่าน ไม่เคยมี เพราะฉะนั้นผมถึงเรียนกับท่านทั้งหลายว่าคืนนี้อย่างน้อยที่สุดอินชาอัลลอฮ์ ผมคิดว่าผมคงไม่ตายเปล่า อย่างน้อยที่สุดผมไม่เสียชาติเกิด ที่เกิดมาด้วยคำปฏิญาณที่ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ และท่านศาสดานบีมุฮัมมัดเป็นรอซูล ผมเรียนยืนยันและขอยืนยันอีกครั้งกับท่านทั้งหลายว่าด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์ถ้าผมยังมีสติสัมปชัญญะยังคิดได้อ่านได้เขียนได้รู้ได้ อินชาอัลลอฮ์ผมจะไม่มีวันเป็นผู้ทรยศ ผมมีแต่จะเป็นผู้ให้เท่าที่ผมให้ได้กับสังคมของพวกเรา พี่น้องครับ ผมคิดว่า คงไม่มีอะไรที่จะกล่าวไปมากไปกว่านี้ในค่ำคืนนี้สำหรับผม แต่ถ้าจะไม่พูดถึงอีกเรื่องหนึ่งสักนิดก็กระไรอยู่ ผมมีความรู้สึกไม่สบายใจอยู่บ้างในบางเรื่อง สำหรับพี่น้องกลุ่มชีอะห์อิหม่ามียะห์ ซึ่งก็ยังมีความรู้สึกขัดแย้งกันอยู่ในทีอยู่บ้าง ด้วยเรื่องว่าวันนี้ ยกเว้นในมติที่ลี้ลับ อันนี้แน่นอนที่สุดคงไม่มีใครพูดใครกล้าเถียงว่ามติที่ลี้ลับนั้นเป็นสิทธิแห่งเอกองค์อัลลอฮ์ ที่ว่าลี้ลับหมายความว่าอย่างไร ลี้ลับนั้นวันนี้ อมตะชนทั้งหลายยังอยู่ ท่านอิหม่ามท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามยังอยู่ อย่างน้อยที่สุดท่านเป็นอมตะชน และนอกไปกว่านั้นอัลลอฮ์ยังทรงบอกว่าบรรดาชาฮีดทั้งหลาย ที่เราคิดว่าตายนั้น ท่านหาได้ตายไหม ยังอยู่ แต่อยู่ในมิติใด อันนั้นนอกเหนือจากที่เราควรจะรู้และควรมาวิพากษ์วิจารณ์ต่อกัน รู้เพียงแต่ว่านั่นเป็นมิติที่ลี้ลับ แต่ในมิติที่ลี้ลับที่เรามองไม่เห็นนี่แหละนักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงเป็นมิติจริง วันนี้ยังมีจักรวาลมากไปกว่ามิลกี้เวย์มากไปกว่าทางช้างเผือกที่เราอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ อีกเป็นแสนกว่าจักรวาล วันนี้นักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ว่า ดวงอาทิตย์ เอ สามสอง อาร์ มีความจ้าสว่างมากกว่าดวงอาทิตย์ดวงนี้อีกเป็นประมาณห้าเท่าตัว มีดาวอื่นที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นบรรดามุสลิมหรือต่างศาสนิกที่ชอบพูดว่าอ้าวถ้าสวรรค์และนรกมีจริง สวรรค์และนรกนั้นอยู่ที่ไหน ผมอยากจะบอกเขาเหล่านั้นว่าก็จักรวาลทั้งหลายในวันนี้ล่ะ ที่มันมากอีกเป็นแสนแสนจักรวาลล่ะนั่นเป็นจักรวาลแห่งอัลลอฮ์ พี่น้องที่รักทั้งหลายของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านทั้งหลายอย่าไปกังวลกับสิทธิของพระองค์ตรงนั้นเลย พระองค์ทรงทำถูก แต่เรื่องในบางเรื่องที่เรามองไม่เห็นบัดนี้ก็เป็นเรื่องจริงแล้วนี่ครับ วันนี้อะไรหลายเรื่องเป็นล้านล้านเรื่องถูกบันทึกเอาไว้ในสมาร์ทโฟน เพราะฉะนั้นที่พระองค์ทรงบอกว่านิดเดียว เราก็จะให้เจ้า ถ้าเจ้าทำดี นิดเดียวองคุลีเดียวก็จะให้เจ้า เมื่อเจ้าทำชั่ว ถ้าหากมีใครสักคนหนึ่งบอกว่าเถียง เถียงมาลาอิกัตในชั้นสอบสวนเถียง แต่ถ้าถึงชั้นศาลของอัลลอฮ์ถ้าพระองค์ทรงบอกว่ามาลาอิกะห์ไหนเปิดเว็บของมันดูสิ ไหนลองเปิด ไลน์นั้นดูสิ ไหนลองเปิดความดีความชั่วที่มันทำให้มันดู มันยะโสนักเราจะตอบว่าอย่างไร ท่านทั้งหลายครับผมเรียนตรงนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์เพราะผมคิดว่าในวันนี้หาได้มีแต่คนอายุปูนผมหรือว่าไล่เลี่ยกับผมไม่ยังมีลูกๆหลานๆที่ยังมีอายุน้อยอยู่ข้างๆผมนี่มากมาย ได้นึกว่าวันนี้ลูกๆหลานๆที่รักมีเวลาในการที่จะได้ไถ่โทษบรรดาความผิดทั้งหลายบรรดาสิ่งที่ไม่ถูกต้องทั้งหลายไว้เพื่อที่จะเป็นเสบียงในโลกอาคิเราะห์ของพระองค์ และแน่นอนที่สุดผมก็ครูพักลักจำมาตลอดว่าคงไม่มีอันใดอีกแล้วที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่า การทดแทนปรมัตถ์แห่งการพลีสดุดีอาชูรอศอลาวาต ฮุมมาศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัด อัลลอฮุมมาศ็อลลิอะลามุฮัมมัด วะอาลิมุฮัมมัด อัลลอฮุมมาศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัด พี่น้องที่รักทั้งหลายครับผมขออนุญาตน่าจะเป็นปริเฉทสุดท้าย ที่จะเรียนกับท่านทั้งหลายในวันนี้ ผมพูดถึงคำว่าให้และคำว่ารับ พี่น้องครับ ผมคิดว่าเราคงจะไม่มีโอกาสและถึงมีโอกาส ถ้าขนาดผม ถ้าอีมานขนาดผม อย่าว่าแต่จะเชือดลูกเชือดหลานเป็นพลีนั้นเลย ก็ขนาดผมเดินไปสะดุดเอาหนามเข้าหน่อยนี่ผมยังร้องลั่นจากไปจนทั่วทั้งทั้งป่า ผมเจ็บไข้ได้ป่วยปูนนี้ผมวิ่งไปโรงพยาบาลไม่รู้กี่หน บัดนี้ ท่านทั้งหลายลองคิดดู